แคนดิเดตผบ.ตร.ปีนี้เหลืออยู่แค่3คนแต่ทว่านอกจาก3แคนดิเดตแล้วบิ๊กตำรวจที่กำลังถูกจับตามองจะเป็นม้ามืดเข้าวินคว้าเก้าอี้ผบ.ตร.คือบิ๊กจวบ พลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้ช่วยผบ.ตร.รักษาการแทนรองผบ.ตร.คนสนิทนายใหญ่บ้านจันทร์ส่องหล้าจึงเป็นที่มาทำให้เสรีพิสุทธิ์อาจฟ้องอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหากเลือกบิ๊กจวบนั่งผบ.ตร.
ซึ่งแน่นอนเรื่องวันนั้นผมได้หยิบยกเรื่องของการแต่งตั้งผบ.ตร.และปัญหาภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติขึ้นมาเป็นเรื่องหลักในการอภิปราย ถ้าท่านใดติดตามชมวันนั้นนะครับสามารถไปรับชมย้อนหลังได้นะครับในช่องโตโต้ทอล์กหรือช่องแฟนเพจนะครับโตโต้ปิยรัตน์จงเทพสามารถรับชมได้ครับในวันนั้นนะครับ12 กันยาผมได้พูดถึงเรื่องตำรวจนะครับตำรวจในวันนั้นว่า ผมเห็นปัญหาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทั้งในฐานะผู้ที่ทำหน้าที่ประธานอนุกรรมาธิการศึกษาปฏิรูประบบราชการตำรวจนะครับในคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐซึ่งผมได้รับมอบหมายให้มาศึกษาเรื่องนี้ ผมได้รับข้อมูลจำนวนมากมายจาก คนในคนนอกวงการตำรวจ ว่าเวลานี้สำนักงานตำรวจมีปัญหาเยอะมากและก็ยากที่จะแก้ไข ถ้าหากไม่ได้รับความร่วมมือและเอาใจใส่จากฝ่ายบริหารโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีอย่างแท้จริง ปัจจุบันเนี่ยการแต่งตั้งผบ.ตร.พี่น้องประชาชนทราบไหมครับว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ไม่ได้มีเกณฑ์ชัดเจนตายตัวนะครับไม่ได้มีการประเมินแบบรอบด้านแต่เป็นการประเมินแบบ หลวมๆหนึ่งคุณต้องเป็นอะไรบ้างครับคุณสมบัติเบื้องต้นคุณต้องเป็นรองผบ.ตร.และคุณต้องเป็นจเรตำรวจแห่งชาติ อย่างใดอย่างหนึ่งจึงจะมีโอกาสขึ้นเป็นผบ.ตร. ผบ.ตร.ทำหน้าที่อะไรครับโอ้โหดูแลตำรวจ 200,000 กว่านายฮะ โรงพักอีก 1,000 กว่าแห่ง 1,400 กว่าแห่งทั่วประเทศ มีอำนาจ ในการสั่งการ ให้ตำรวจผู้ใต้บังคับบัญชา 200,000 กว่านายนั้น นะครับสืบสวนสอบสวนได้ทั่วราชอาณาจักร เป็นต้นน้ำของกระบวนการยุติธรรม ดูแล ทุกสุขพี่น้องประชาชน ประชาชนนึกไม่ออกกินไม่ได้นอนไม่หลับก็โทรหาตำรวจฉะนั้นตำรวจเนี่ยเป็นด่านหน้าของกระบวนการยุติธรรม ที่ผมใช้คำว่าถึงประตูบ้านของพี่น้องประชาชน ฉะนั้นให้คุณให้โทษกับประชาชนได้ตำแหน่งนี้จึงเป็นตำแหน่งที่สำคัญมาก แต่นายกรัฐมนตรีนั้นนะในฐานะประธานกตร.นะครับตามพรบตำรวจแห่งชาติปี 2565 ได้ให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ รับรองหรือเป็นหนึ่งในประธานกตร.ในการคัดสรร ตำแหน่งผบ.ตร.เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยเขาจึงออกกฎกติกาในการแต่งตั้งผบ.ตร.มา ว่าให้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับผมพูดไปแล้วเมื่อกี้ว่าจะต้องเป็นรองผบ.ตร.หรือจเรตำรวจแห่งชาติซึ่งมีประมาณ 4-5 คนนะครับในยศพลตำรวจเอก นะครับ และมีอะไรอีกครับที่จะได้เป็นผบ.ตร. 1มีความรู้ความสามารถ มีอะไรอีกครับมีความอาวุโสนะครับหลายคนรู้สึกคำว่าอาวุโสนี่หมายถึงแก่ใช่ไหมต้องอายุเยอะสุดใช่ไหมไม่ใช่นะครับ ทำไมบิ๊กโจ๊กถึงเรียกว่าอาวุโสสูงสุดถ้าหากบิ๊กโจ๊กไม่หลุดจากรองผบ.ตร.ไม่ถูกพักราชการ เพราะว่าบิ๊กโจ๊ก อยู่ในตำแหน่ง ก่อนหน้า ยาวนานที่สุดนะครับคำว่าอาวุโสเนี่ยหมายถึงตำแหน่งชั้นยศก่อนหน้า ว่าอยู่กี่ปีกี่ปี สมมุติคุณอยู่ในตำแหน่งผู้บัญชาการ คนนี้อยู่3ปีคนนี้อยู่2ปีคนนี้อยู่1ปีใครอาวุโสสูงสุดครับ3ปีต้องไหมครับ ถึงจะมีขึ้นเลื่อนขึ้นชั้นขึ้นต่อไปได้ นั่นแหละครับคำว่าอาวุโสไม่ได้หมายถึงอายุนะครับบิ๊กโจ๊กอาจจะอยู่3ปี คนที่2อาจจะอยู่2ปีคนที่3อาจจะอยู่1ปีแต่บิ๊กโจ๊กอายุน้อยกว่าทั้ง2คนเลยถามว่าใครอาวุโสสูงสุดครับก็ต้องเป็นบิ๊กโจ๊ก นี่จึงเป็นเหตุหนึ่งหรือเปล่าที่บิ๊กโจ๊กถูกให้ออกจากราชการไว้ก่อน เพราะถ้าบิ๊กโจ๊กยังนั่งรองผบ.ตร.อยู่ในเวลานี้บิ๊กโจ๊กจะถือว่าเป็นผู้มีอาวุโสสูงที่สุด พลตำรวจเอกกิติรัตน์ จะเป็นคนที่อาวุโสลำดับรองลงมาจากบิ๊กโจ๊ก นะครับ คราวนี้พอบิ๊กโจ๊กถูกเด้งออกไปจากสายระบบแล้วเนี่ย ทำให้กิติรัตน์หรือกิตรัตน์เนี่ย พลตำรวจเอก ซึ่งเป็นรักษาการผบ.ตร.อยู่ในเวลานี้ จะต้องเป็นเบอร์หนึ่งที่มีโอกาสสูงสุดในการนั่งตำแหน่งผบ.ตร.นะครับ และโดยปกติเนี่ย การตั้งผบ.ตร.นะครับ การตั้งผบ.ตร.เนี่ยนะครับ เราจะอาศัย เขาเรียกอะไรอ่ะ อาศัยความอาวุโสอย่างเดียวไม่ได้ต้องประกอบด้วยความรู้ความสามารถเคยผ่านงานสืบสวนสอบสวนและปราบปรามมาด้วย นั่นหมายความว่า คนที่ไม่เคยผ่านงาน สืบสวนสอบสวนหรือปราบปรามป้องปรามปราบปราม ก็นั่งไม่ได้ถูกต้องไหมครับ แต่ทั้ง3คนในเวลานี้ซึ่งเป็นแคนดิเดตผบตร.เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรง พลตำรวจเอกกิติรัตน์นะครับและอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นแค่3แคนดิเดตที่มีโอกาสสูงที่สุดที่จะได้ขึ้นผบตร.โดยปกติผบตร.ต้องตั้งตั้งแต่เดือนกันยาแล้วอย่างล่าช้าสุดนะครับ ผมจึงอภิปรายไปบอกว่าเชื่อผมเถอะ ตุลาคมเนี่ยต้นตุลาอย่างเงี้ยอย่างวันเนี้ยก็ยังไม่ได้ผบตร.ผมพูดตั้งแต่กลางเดือนกันยาแล้ว ผมบอกว่าสิ้นเดือนกันยาก็ยังไม่เห็นหน้าผบตร.ต้นเดือนตุลาก็อาจจะยังไม่เห็นหน้าผบตร.ก็อาจจะเป็นไปได้ แล้วมันก็เป็นอย่างที่คำผมพูดณวันนี้เราก็ยังไม่ได้ผบตร.เพราะอะไรฮะ เพราะมันมีกระบวนการบางอย่างที่อยากจะเอาคนนอกจาก3คนเนี่ยขึ้นมาเป็นผบตร.ผมจึงดักทางไว้ก่อนตั้งแต่วันคืนเดือนกันยาแล้วผมดักทางไว้เลยผมบอกว่าอย่านะอย่าทำอะไรที่นอกลู่นอกทางนะ คิดจะเอาคนของตัวเองขึ้นมาเป็นผบตร.ข้ามห้วยข้ามหนองมาอีกใช่ไหมอย่า ต้องให้เป็นไปตามระเบียบกฎเกณฑ์กติกาที่มี ก็ยึกยักยึกยักยึกยักอยู่จนตอนเนี้ย นะครับเห็นว่าวันที่7วันพรุ่งนี้ จะ ตั้งผบตร.แล้วเพราะว่าทนแรงเสียดทานแรง บีบคั้นไม่ไหวและไม่กล้าเสี่ยง ที่จะเล่นลูกไม้พิสดารอีกเนี่ย นะ ก็เลยจะตั้ง พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ขึ้นมาเป็นผบตร.ตามกติกาแล้ว นะครับความชอบธรรมสูงสุดในเวลานี้คือกิตติรัตน์ครับ ฉะนั้นผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่ รู้จักส่วนตัวกับพลตำรวจเอกกิตติรัตน์แต่ผมพูดในเชิงหลักการความถูกต้องความเหมาะสมตามกติกาที่คุณนั่นแหละเป็นคนวางกันไว้ ไม่ใช่ผมเป็นคนวางอ่ะคุณวางกันมาเองตั้งแต่ต้น นะครับ
Music.